จากสงครามการค้าหรือ Trade War เนี่ยตอนนี้ทำท่าว่าจะไปสู่ขยายไปสู่เรื่องของสงครามการเงินนะเป็น Financial War มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราเราจะเตรียมตัวกันอย่างไร ในระเบียบโลกใหม่ที่เราจะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ <laughs> เราจะต้องปรับตัวกันอย่างไร ทั้งนักธุรกิจทั้งประชาชนคนเดินดิน เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับ สวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับ
ครับแม่ก็หลายคนก็จับตามองนะ ว่าไอ้สงครามการค้าเนี่ยมันทำท่าจะรุนแรงไปเรื่อยๆแต่มันไม่ดูมันไม่ค่อยแผ่วเท่าไหร่นะฮะเออมันก็มียึกยักยึกยักมีการเจรจามีการต่อรองกันมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้สงครามการเงินมันดูทำท่าจะเข้มมากขึ้นมากขึ้นทุกทีไอ้ตรงนี้มันมีทีท่าเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับก็เรียกว่าจาก Trade War จาก Tariff War ตอนนี้ก็กินลึกเข้าไปใน Financial War นะครับ Financial War ก็ประกอบด้วยหลากหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Currency War นะครับตัวอย่างเช่น การแข่งขันกันลดค่าเงินซึ่งตอนนี้ก็ทำท่าจะเกิดขึ้นนะฮะ
อ่า
นะครับแล้วขณะเดียวกันมันก็ยังมีความร่วมมือกันในแง่ของภาคส่วนการเงินต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นเรื่องของ ตลาดเงินตลาดทุนเช่นตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ตลาดพันธบัตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่ายกต่อไปของการเผชิญหน้ากันต่อสู้ ระหว่างอเมริกากับจีนนะฮะคงไม่แคล้วเรื่องของสงครามการเงิน นะ
อืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพอป่าหมัดกันในแง่ของสงครามการค้าสงครามภาษีเนี่ย
ครับเป็นอย่าง
ก็ดูหนึ่งว่าอเมริกาจะเอาจีนไม่ลง
เอา
นะครับ
ทำไมอย่างนั้นนะไม่ลงจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ก็ นะครับคุณยุทธลองดูสิครับว่าระหว่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์ กำลังรอโทรศัพท์จากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างใจจิตใจจ่อเนี่ย
ครับเจจเจจอ
สีจิ้นผิง กำลังทำอะไรอยู่ครับคุณยุทธครับ
ทำท่าทีวีก็เดินเดินท่องเที่ยวเดี๋ยวไปเยือนมิตรประเทศต่างๆนะครับสบายใจ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ไปชิมแหนมเนืองที่ฮานอย
ครับ
ชิมแหนมเนืองชิมเฝอเสร็จเป็นไงครับ
ครับ
เดินทางไปชิมปากุเต๋ที่ มาเลเซีย
มาเลเซียครับ
นะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเลยครับตบเท้าด้วยนะครับ ลองนะครับ ซดน้ำ
ปลากรอบ
นะครับ ต้มโคล้ง
ปลากรอบ
ปลากรอบนะจากกัมพูชาใช่ไหมฮะที่ขึ้นชื่อมากใช่ไหมครับเป็นไงฮะ
ครับ ครับ
ระหว่างนั้นทรัมป์ก็หงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมผู้นำจีนเนี่ยไม่โทรมาหาสักทีหนึ่ง
เออ
ผู้นำทั่วโลกก็โทรไปหา
หมดแล้ว
มากมายนะฮะโดยอย่างยิ่งบรรดาชาติ นะครับคือ ถ้าคุณมินสังเกตดูขนาดนี้มันเป็นประวัติการ เป็นไงครับ เขียนเสือให้วัวกลัว หรือว่าเชือดไก่ให้ลิงดูในกรณีของปฏิบัติการของสงครามการค้า
อ่าครับ
สงครามภาษีที่ดำเนินการโดยโดยทรัมป์นี่นะฮะ
ครับ
นะครับก็ก็มีวัวตัวเล็กตัวน้อยทั่วโลกก็วิ่งไปวิ่งโลกไปหากันนะครับหรือว่าเสนอเข้าคิวขอเจรจากับ ทีมงานของประธานาธิบดีทรัมป์ไปอย่างทั่วหน้าอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าพอมา เขียนเสือให้วัวกลัวเนี่ยนะครับในกรณีจีนเนี่ยครับ
<laughs> ไม่กลัว
เขียนเสือให้พญามังกรกลัวพญามังกรกลัวเสือไหมครับคุณคุณสุยศครับ
ไม่ไม่กลัวแล้วดูท่าจะไม่กลัวแล้วเนี่ย
นะครับ และเชือดเชือดไก่ให้ลิงดูเผอิญลิงอย่างจีนคืออะไรครับ คือลิงเฮ่งเจียอย่างเงี้ย
โอ้โห
ลิง ลิงซินหงอคงเป็นไงครับแล้วจีนจีนเขากลัวกลัว
อ๋อคงไม่กลัวอีก
กลัวกลัวไก่ที่ถูกเชือดไหมครับนะ
ไม่กลัวเดี๋ยวนี้
ครับก็เลยปาดดาบสู้กันดุเดือดอย่างที่เห็นอยู่นะฮะและเมื่อเอาจีนในแง่ของภาค real sector คือภาค เกี่ยวพันกับเรื่องของการค้าภาคของไอ้นะครับ การลงทุนนะฮะภาคของอะไรต่อมิไรไม่ลงนี่นะฮะแน่นอนมันก็ต้องหามุขวิธีอื่นๆที่จะหาทาง <laughs> ลากขาจีนนะครับหรือว่าหรือว่าลากหางลากหางมังกรเนี่ย ให้มี พลังและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแน่นอนมันเริ่มมาถึงเรื่องอะไรครับมาถึงเรื่องของภาคการเงิน ซึ่งเป็นภาคส่วนที่อเมริกามีความเข้มแข็งมากที่สุด เพราะอเมริกานั้นเป็น finance based economy อย่างที่เราวิเคราะห์กันมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะฮะ
ครับ
เศรษฐกิจของเขามันอิงอยู่กับภาคการเงินมันไม่ได้อิงอยู่กับภาค real sector
อืม
นะครับเพราะว่าภาค real sector มันโบยบินจากไปจากอเมริกาไม่รู้กี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับจนเหลือภาคการเงินกับภาคบริการเป็นหลักใช่ไหมฮะครับฉะนั้นเมื่อภาคการเงินอเมริกามีความยิ่งใหญ่อเมริกาก็มองเห็นแล้วว่าเออบริษัทของจีนเนี่ย มาจดทะเบียนขายหุ้นอยู่ในอเมริกาเนี่ยประมาณสักกี่บริษัทครับก่อนหน้านี้มากกว่านี้นะฮะตอนนี้เหลือประมาณกี่บริษัทครับ
โอ้โห โอ้ก่อนหน้านี้เยอะเลยอืม ถอยกลับมา
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก สองร้อยแปดสิบกว่าบริษัท
กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ยังเยอะ
ก่อนหน้านี้สามสี่ร้อยบริษัทนะฮะนะครับ
ก็ยังเยอะนะ
นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นบรรดา telecom ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ย
ครับ
นะครับ China Mobile China Telecom นะฮะ
อ่าทุกคน
China Unicom ล้วนแล้วแต่ไประดมเงินจาก ตลาดหุ้นนิวยอร์กทั้งสิ้นใน Wall Street ทั้งสิ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
และต่อมาพออเมริกาเริ่มกฎออกกฎออกระเบียบที่เข้มแข็งเนี่ย ทั้งสาม ยักษ์ใหญ่ telecom เป็นไงครับที่ถูกกล่าวหาว่าไปเชื่อมโยงกับ
ถอย
ความมั่นคงของจีนนะครับ
เออ
เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยถามว่าไอ้ นะครับกองทัพที่ไหนในโลกที่มันไม่เชื่อมโยงเชื่อมโยงกับเรื่อง telecom ของประเทศนั้นนะครับ
ตรวจสอบ
นะครับคุณจะไปสร้างระบบ telecom ใช้เองหรือเปล่าครับคุณดูเยอะครับ
กองทัพคงสร้างเองไม่ได้นะ
นะครับฉะนั้นเป็นไงครับก็ไปกล่าวหาเขาไปต่างๆเขานะแล้วก็สร้างระบบไอ้ บัญชีขึ้นมานะครับว่าต่อไปนี้ บริษัทไหนก็ตามที่ลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยของอเมริกาลงทุนอยู่ในภาคการเงินอเมริกาจะต้องมีนะครับต้องมี เรียกสวยหรูว่าอะไรครับก็คือ audit standard นะฮะก็คือ accounting standard นะก็คือ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
กฎเกณฑ์มาตรฐานทางบัญชีเนี่ยที่สอดคล้องกับที่ นะครับผู้คุมกฎทางการเงินในอเมริกาเนี่ยยอมรับเป็นไงครับพอกำหนดออกมาหยุมหยิม <laughs> ยุ่งยากจีนเขาก็เลยถอนตัวซะเลยแล้วก็ถอนตัวต่อเนื่องต่อมานะครับไปไล่ดูนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นนะฮะกี่กี่บริษัทต่อบริษัทบางบริษัทแม้ว่ายังไม่ได้ถอนตัวแต่ก็ถูกขึ้นไปเป็นอะไรครับอยู่ในบัญชีดำที่ถูกจับจ้องนะเช่นแม้แต่นะครับไปตู้นะครับแม้แต่อาลีบาบาเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งก็เนื้อหอมมากอยู่ใน Wall Street อยู่ในกระดาน NASDAQ ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ก็ก็เรียกว่าต้องระวังตัวกันกันกันเพิ่มมากขึ้นอย่างมากเพราะอะไรครับ
ครับ
พอสกอตต์เบสเซนเนี่ยมีคนไปสัมภาษณ์ว่าเออดาบต่อไปที่จะลงแก่จีนเนี่ย จะต้องเป็นเรื่องอะไรจะโยงไปถึงภาคการเงินไหมตัวอย่างเช่นจะมีโครงการที่จะ delist บริษัทต่างๆของจีนซึ่งตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณสักสองร้อยแปดสิบบริษัทเนี่ยออกจากตลาดหุ้นจีนอาจจะออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาไหม สองร้อยแปดสิบบริษัทของบริษัทจีนที่ยังจดทะเบียนขายหุ้นอยู่ในอยู่ใน Wall Street นี่นะฮะ
ครับ
มันมีมูลค่า market cap ประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณดุยครับ
เท่าไหร่ เออเท่าเท่าไหร่เนี่ย
ก็ก่อนหน้านี้เยอะนะ
อ่า
ตอนนี้เหลือประมาณสักแปดแสนแปดหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้
นะฉะนั้นแล้วเราคิดดูดิครับไอ้มูลค่า market cap ในตลาดหุ้นมันไม่มันไม่ต่ำกว่าหก หกเจ็ดสิบล้านล้านเหรียญน่ะ
โหเยอะนะ
นะครับ และแล้วต่อก็ก็คือจำง่ายๆเลยว่ามูลค่า market cap ของ บริษัทจีน สองร้อยบริษัทที่ยังจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยผมว่ามันก็กลมๆประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมูลค่า
ครับ
market cap รวม
ครับ
ของของ ของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานี่นะฮะนะครับ
ครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เล็กมากนะครับ
มันเล็กอยู่
และจีนเป็นไงครับ จีนเขาก็เลยเตรียมทางหนีทีไล่ความจริงเขาเตรียมมาหลายปีแล้วเพราะเขารู้ว่าเหตุการณ์อย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นและทำท่าจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือสงครามการเงินเนี่ย
อืม
มันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ได้ได้ไม่ยากไม่ยากนะเมื่อดูจากแนวโน้ม ต่างๆนะครับของการเผชิญหน้าของทั้งสองชาติ แบบที่เป็นอยู่นี่นะฮะ
ครับ
เป็นไงครับ เขาก็เลยเตรียมการอะไรครับก็เตรียมการหนึ่งก็คือแล้วเตรียมการอันดับแรกเลยคือก็คือครับ ก็คือได้มีการจดทะเบียนสองตลาดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อเขาทำ dual leasing นะฮะครับ
นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบกว่าบริษัทที่ยังจดทะเบียนขายหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็น dual listing
ครับ
ก็คือนะครับก็คือจดทะเบียนสองตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปจดทะเบียนที่ไหนครับที่ตลาดหุ้นฮ่องกง นะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อคุณจดทะเบียนสองตลาดอยู่ไปไงครับถ้าคุณถูกลบออกจากตลาดหุ้นในนิวยอร์กเนี่ย
เอา ก็ไม่
คุณล้มหายตายจากไหมครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ครับก็ต้องมา อีกตลาดยัง list อยู่นะ
เออ คุณก็กลับมากลับมาเน้นตลาดฮ่องกง และต่อไปอาจจะเป็นอาจจะไปเพราะฮ่องกงกับอะไรครับฮ่องกงกับเซินเจิ้นกับกับไอ้เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขามีอะไรครับ
เชื่อมโยง
เขามีไอ้ไอ้ไอ้ network อยู่แล้วนะนะ
ครับ
ก็คือไอ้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  stock market connect นี่นะฮะก็คือสามารถลงทุนระหว่างกันและกันได้มันมาไม่รู้ต้องกี่ปีแล้วถึงแม้มันจะมีกฎระเบียบอยู่บ้างใช่ไหมครับฉะนั้นเขาก็กลับไปหาที่ตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดหุ้นฮ่องกงตอนนี้เป็นไงครับ ก็โอ้โหจะมีบริษัทเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนขายหุ้นใน <laughs> ใน Wall Street แล้วไม่สามารถอยู่ได้เพราะเพราะเขา delist คุณออกมานะฮะ ตอนนี้บริษัทของอาเซียนก็ดีบริษัทของตะวันออกกลางไม่รู้ต้องกี่แห่งก็เตรียมที่จะไปทำ ไอ พี โอ ในฮ่องกงกันเป็นแถวเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า turnover ของแต่ละวันของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยที่เขาซื้อขายแต่ละวันไอเดือนล่าสุดคือเดือนมีนาคมเท่าที่เราประมวลได้เนี่ย
เป็นไงฮะเท่าไหร่
คุณดูต้องเดาดูครับเขาซื้อขายกันวันละเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆเช่นตลาดหุ้นไทย
เท่าไหร่ เออวันเท่าไหร่
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยประมาณถ้าห้าห้าหมื่นล้านบาทก็ถือว่าหรูแล้วใช่ไหมครับนะ
ครับ
แต่บางทีน้อยกว่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
น้อยกว่านะช่วงนี้ช่วงนี้น้อยกว่า
ตลาดหุ้น ฮ่องกงคุณต้องเดาว่าเท่าไหร่ครับ
เอาเท่าไหร่ฮะวันวันหนึ่ง
ประมาณสองแสนห้าครับ
โอ้โห
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สองแสนห้าบาทนะสองแสน สองแสนห้าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ล้านเหรียญ โอ้โห
นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทยจะไม่ง่ายเลย
โอ้ครับ
จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ยประมาณใกล้ๆยี่สิบล้านล้านเหรียญล้านล้านบาทเนี่ยนะ
ปีหนึ่งนะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยตลาดหุ้นฮ่องกง turnover ต่อวันมันเกือบสิบล้านล้านบาทต่อวัน
ครับ แต่เขาวันเดียว โอ้ครับ
นะครับฉะนั้นก็แสดงว่าไอ้มูลการซื้อขายหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะครับเป็นไงครับมันใหญ่กว่าการซื้อขายหุ้นในตลาดหุ้นไทยเนี่ยคุณยศจำไม่ง่ายเลยก็คือ
โอ้โหกี่เท่า
ร่วมร้อย ร่วมร้อยเท่า
ร้อยเท่านะฮะ
นะครับ
อืม
ฉะนั้นแล้วมันก็จะมีความใหญ่โตของความเป็นตลาดอินเตอร์เนี่ยที่จะ absorb หุ้นต่างๆไม่ใช่เฉพาะหุ้นของจีนที่จะต้องกลับบ้านนะฮะเนื่องจากว่าเขาไม่ให้คุณอยู่ต่อใช่ไหมครับแม้แต่บริษัทอื่นๆทั่วโลกนี่นะครับซึ่งต่อไปเป็นไงครับมองแล้วว่าจะไปจดทะเบียนขายหุ้นใน NASDAQ ใน ในกระดานทั้งหลายในอเมริกานี่นะครับตอนนี้มันน่าไว้วางใจไหมคุณผู้ชมครับ
โอ้ไม่น่าไว้วางใจนะขึ้นขึ้นลงทิ้งโหลูดเลยนะ
นะครับเพราะตอนนี้เราจะเห็นเลยว่า เศรษฐกิจ อเมริกาที่ทำให้ทรัมป์อาจจะต้องเปลี่ยนเสียงเรื่องเจรจาการค้าเนี่ย มันมาจาก ปัญหาของภาคการเงินผมว่าเป็นเป็น เป็นตัวแปรหลักเลย
อืม
เพราะว่าภาคการเงินของอเมริกาขณะนี้มันเผชิญกับปัญหาเลยครับ มันเผชิญกับปัญหาที่เราเรียกว่าสภาวะสามทรุด ทรุดในสามเรื่อง
มีอะไรทรุดบ้าง
ก็หนึ่ง ตลาดหุ้นทรุด
ครับ
และตลาดหุ้นของอเมริกามันไม่เพียงทรุดเฉพาะในอเมริกามันยังลากเอาตลาดหุ้นทั่วโลกที่โยงอยู่กับอเมริกาเนี่ยทรุดตัวตามไปด้วย
ไปด้วย
Professor เจฟฟรีย์แซกเนี่ยก็ออกมาบรรยายเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะครับ
ครับ
ก็บอกว่านโยบาย ของทรัมป์เนี่ยนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องการทำสงครามภาษีเนี่ย มันทำให้มูลค่า market share ของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งอเมริกาด้วยด้วยเนี่ยนะครับแค่สองวันหายไปเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
หายไปเท่าไหร่ หายไปเท่าไหร่ครับ
หายไปสิบล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ
โอ้โห
ขณะนี้ จี ดี พี ทั้งโลกเรารวมกันยังมันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญเลยแสดงว่าแค่สองวันเนี่ยนะครับไอ้มูลค่าของตลาดหุ้นของทั่วโลกนะครับ
อืม สิบเปอร์เซ็นต์
หายไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจี
สิบเปอร์เซ็นต์โอ้
ดี พี ทั่วโลกเพียงแค่สองวัน
ครับ
เราดูที่ครับว่ามันสร้างความเสียหายมากมายขนาดไหนนะฮะจากจากการดำเนินการของของของคนไม่กี่คนนี้นะฮะนะครับ
อืม ครับ
และแค่นั้นไม่พอครับมันยังทำให้ไม่เพียงทำให้ตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยมันทรุดตัวเพราะว่าไอ้ตัวที่ทรุดหนักๆมันหายไปถึงหกล้านล้านเหรียญเฉพาะตลาดหุ้นใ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 นนิวยอร์กที่ประกอบด้วยนะครับดัชนีชี้วัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ก็ดี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ใช้ชี้วัดตลาดหุ้นนิวยอร์กไอ้ New York Stock Exchange นะครับแล้วก็ดัชนี NASDAQ ที่ชี้วัดตลาดหุ้น NASDAQ ด้วยใช่ไหมฮะนะครับ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ทรุดเฉพาะเรื่องของตลาดหุ้นอย่างเดียวไงที่ทรุดหนักตามมานะครับนะแล้วก็สร้างความกังวลอย่างมากก็คืออะไรครับ ก็คือการทรุดตัวของตลาดบอนด์หรือว่าตลาดพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา
อืมเนี่ยมันมีผลด้วยนะเป็นยังไงฮะ
นะครับ ซึ่ง แต่ไหนแต่มาก็ไปกล่าวหาว่าโอ้โหเนี่ยจีนเนี่ย ถล่มขาย
เออเทขาย
เทขายอย่างมากมายแต่ต้องการที่จะแก้แค้นแก้เผ็ด ที่อเมริกาไปเก็บภาษีจีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ของของไอ้ไอ้ภาษีนำเข้าใช่ไหมฮะนะ
ครับ
นะครับเป็นไงครับ แต่ไปเช็คดูดีๆเป็นไงครับล่าสุดเริ่มมี น้ำลดมันทำให้ต่อผุดขึ้นมาเลยครับ
ต่อต่อไป ครับ
ก็บอกไอ้บรรดาผู้ที่ถล่มตลาดหุ้นตลาดบอนด์ของอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ที่ไหนเลย
ใครใคร ใคร
ก็คือนะครับ ก็คือปฏิบัติการของบรรดานักลงทุนภายในสหรัฐอเมริกา
โอ้
นะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตลาดบอนด์ในอเมริกาเนี่ยนะครับ
อืมมันเป็นตัว
ตลาดบอนด์ของอเมริกาสามสิบหกล้านล้านเหรียญที่เฉพาะเป็นตลาดพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันแค่หนึ่งในสี่ที่มันเทรดเอานอกประเทศ
อืม
แต่ว่าสามในสี่เนี่ยเทรดเทรดเทรดอยู่ในอเมริกาเองก็ก็คือประมาณยี่สิบแปดล้านล้านเหรียญเนี่ยเทรดอยู่ในอเมริกาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นไงครับ ก็ปรากฏได้เป็นไงครับไอ้ยี่สิบแปดล้านล้านเหรียญเนี่ยใครถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกากันบ้างครับคุณคุณหนุ่ยครับ
เออใครใครถือว่าตัวใหญ่ <chuckles>
หนึ่งก็คือเฟด
โอ้
เฟดถือหุ้นประมาณสักแปดถึงเก้าล้านล้านเหรียญสองคือไงครับบรรดาไอ้พวกกองทุนของบริษัทประกันต่างๆนะครับเพราะว่าพวกนี้ลงทุนยาวใช่ไหมครับนะ
ถือเอง ครับ
ฉะนั้นแล้วเขาคงนิยมซื้อพันธบัตร
ครับเพื่อความมั่นคง
นะครับ แล้วก็ยิวมันก็โอ้โหสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็มันก็โอ้โหมันก็มันก็จูงใจไม่ใช่น้อยในในในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับและใครครับที่ไปถือถือพันธบัตร อเมริกาครับ ก็คือบรรดากองทุน endowment fund ของบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆของ pension fund ต่างๆไง
อืม ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณทำให้ราคาบอนด์มันร่วงหนักๆแบบในช่วงที่ผ่านมาแล้วและทำท่าจะเกิดขึ้นอีกนี่เลยครับไอ้คนที่มันจะเข้าเนื้ออย่างหนักเลยก็คือใครครับ ก็คือบรรดากองทุนคนคนแก่คนสูงอายุทั้งหลายที่เรียกว่าไอ้กองทุน pension fund นี่แหละ นะครับ
Pension fund
ไอ้กองทุน endowment fund ของมาบรรดามหาวิทยาลัยนะเช่นเช่นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขา
ฮาวาดเนี่ยเยอะเลย
นะครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นจะปรับลงเนี่ยเขามีถึงห้าห้าหมื่นสองพันล้านเหรียญเนี่ยประมาณนี้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ถูก
ครับ
ถูกทรัมป์กับทีมงานเล่นงานอย่างหนักเลยใช่ไหมฮะนะ
อืม
มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรวมทั้งมหาวิทยาลัยไอวี่ลีกคือมหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกาหลายสิบแห่งนี้นะนะครับ
มี โคลัมเบีย
นะครับอะไรทั้งหลายนี่นะฮะเป็นไงครับฉะนั้นพวกนี้ก็จะเข้าเนื้อแต่ว่าที่เข้าเนื้อมากแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงเนี่ยและกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มเทเทขายหลักเพราะไอ้บรรดา
อืม
pension fund หรือว่า endowment fund หรือว่าเฟดเนี่ยคงไม่ได้เทขายหรอกใช่ไหมฮะเพราะมันถือยาวใช่ไหมครับนะนะเป็นไงครับจะได้ไอ้คนที่ถล่มเนี่ยก็คือคนที่ไปเก็งกำไรไอ้หุ้นไอ้ไอ้ตาไอ้
อืม ครับ คุณ
เก็งกำไรพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเอาไว้ไง
พันธบัตร อืม
และเป็นไงครับตอนนี้มันน้ำลดที่ผมบอกว่าน้ำลดแล้วพอตอมันผุดก็คืออะไรครับมันเริ่มปรากฏมาให้เห็นนี่คืออะไรครับก็คือกระบอกไอ้บรรดา investor ที่ที่นำโดย hedge fund นี่แหละไอ้พวกพวกนี้แหละครับที่มันไปเลเวลเลตไปเยอะๆไปทำ swap ไปเยอะๆอ่านะครับใช้เกมอ่าอ่าอ่าเกมการเงินนะครับไขว้ไปไขว้มาเพื่อหาประโยชน์จากไอ้อ่าจากการเคลื่อนไหวของตลาดเงินตลาดทุนนี่นะฮะและพวกนี้พอเห็นว่าพันธบัตรที่ตัวเองไปซื้อไว้เยอะแยะมากมายก็บอกเนี่ยการเทขายเนี่ยมันไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญเฉพาะไอ้กลุ่มกลุ่มของ
โอ้โห
hedge fund นี่นะฮะนะ
โอเคครับ
อ่าเท่าที่เขานี่ไอ้นี่คือข้อมูลที่ปรากฏมาคร่าวๆโดยโดยโดยบรรดาบรรดาไอ้ไอ้ข้อมูลภายในสหรัฐอเมริกาเองนะฮะ
เยอะนะเนี่ย
จีนเนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเต็มที่ประมาณสัก เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านเหรียญ
โอ้ตะ
เฉพาะที่ hedge fund มันถล่มเทขายเนี่ยมันหนึ่งล้านล้านเหรียญเนี่ยฉะนั้นใครมันเป็น
มาก
มีส่วนที่ทำให้ราคาพันธบัตร ในอเมริกามันกระเจิงกระเจิงเหมือนเหมือนในช่วงหลายวันก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้อาจจะนิ่งลงมาหน่อย
อืม เฮ็ดปันนะฮะ
ใช่ไหมครับนะฉะนั้นแล้วเป็นครับ ตลาดหุ้นคุณคุณคุณอ่าทรุดตลาดพันธบัตรทรุดและที่ทรุดต่อคืออะไรครับ ก็คือ ค่าดอลลาร์สหรัฐไง ก็คือตลาดเงินมันทรุดตัวลงตามด้วย
อืม ครับ
บางคนบอกว่าทรุดตัวมันน่าจะทำให้ทรัมป์และทีมงาน
ดีขึ้น
อ่าสบสบอารมณ์เพราะว่าจะได้ส่งออกเพิ่มมากขึ้น
เออ เออไม่ได้ไม่ไม่
แต่สิ่งกิจการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการส่งออกเป็นหลักหรือเปล่าครับคุณธนยศครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
การส่งออกของอเมริกาเนี่ยสองล้านล้านเหรียญเศษขณะที่ จี ดี พี อเมริกามันร่วมสามสิบล้านล้านเหรียญเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นะฮะหาเปอร์เซ็นต์แทบไม่เจอเลยนี่ครับนะนะ
เปอร์เซ็นต์หาเปอร์เซ็นต์ไม่เจอนะคิดไม่ได้
นะครับ เอ่อฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่ดอลลาร์คุณร่วงลงมาหนักๆก็แสดงว่า ไอ้ความน่าไว้วางใจของดอลลาร์ทั่วโลกเนี่ยมันลดทอนลงอย่างชัดเจนใหญ่คนมันก็เลยถล่มเทขายบรรดาดอลลาร์
อืม
denominated denominated asset คือสินทรัพย์ที่ที่ที่คิดเป็น ดอลลาร์เทอมนี่แหละฮะ
ครับ
การการทั่วทั้งโลกใช่ไหมฮะที่มีการถล่มออกมาใช่ไหมครับรวมทั้งบรรดา fund manager ในอเมริกาด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจีนบอกไม่ได้แล้วต้องหาทางที่จะเลยครับหนึ่งนะป้องกันความเสี่ยงที่เกิดจากปัญหาสามทรุดของภาคการเงินอเมริกานะครับแล้วขณะเดียวกัน ก็เป็นครับแปลวิกฤตให้เป็นโอกาส ฉะนั้นจีนตอนนี้เป็นไงครับก็คือต้องดูแลตลาดเงินตลาดทุนของตัวเองก็ปรากฏว่า นะครับตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ตลาดหุ้นเซินเจิ้นในช่วงในช่วงที่อเมริกาเต็มไปด้วย สภาวะผันผวนแกว่งไกวเนี่ย นะครับภาคการเงินอเมริกาของจีนเขาเป็นยังไงครับคุณนุ้ยครับ
เดือดร้อนไหมไม่ค่อยเดือดร้อนนะดูท่าทาง
ผมว่าไม่หน่อยเมื่อเดือดร้อนแล้วทำท่าจะขึ้นด้วยใช่ไหมครับนะนะครับในหลายๆช่วงใช่ไหมฮะ
อ๋อ นี่เนี่ย ครับ
เป็นไงครับเพราะอะไรครับเพราะจีนก็ตั้งรับเลยครับโอ้โหนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรตั้ง ทีมไชน่า ของเราเนี่ยตั้งทีมไทยแลนด์เพื่อไปเจรจาภาษีกับทรัมป์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ของจีนเนี่ยเขาใช้เขาตั้งทีมไชน่าขึ้นมาเพื่อดูแลภาคการเงิน
อ๋อ
ก็คือ ระดมเอาบรรดาทรัพยากรการเงินที่ยังมีอยู่มากมายในจีนนะครับเช่นอะไรครับเช่นของ ซี ไอ ซี ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งไอไอเซ็นทรัลฮุยจินนะฮะเซ็นทรัลฮุยจินก็คือ ก็คือบริษัทลงทุน ของไอไอ Sovereign Wealth Fund กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของจีนนะฮะไอเซ็นทรัลหุ้นจีนเนี่ยนะครับก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นะฮะอ่าก็ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วกองเซ็นทรัลหุ้นจีนเขาทำหน้าที่อะไรครับเขาไปลงทุนในกองทุนต่างๆไม่รู้ว่ากี่สิบกองทุนของบรรดาธนาคารยักษ์ใหญ่ทั้งหลายซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ตั้งกองทุนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น China Construction Bank Industrial Commercial Bank of China China Bank of China China Agricultural Bank of China แล้วก็อีกหลายๆแห่งไม่รู้ว่ากี่สิบแห่งนะฮะ แล้วก็เอากองเอากองทุนต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับ เข้าไปร่วมซื้อหุ้นเวลาที่หุ้นมันตกนะนะครับซื้อ อี ที เอฟ บ้างซื้อหุ้นโดยตรงบ้างอะไรต่างๆบ้างใช่ไหมครับ
ครับ
นะฉะนั้นเป็นไงมันก็เลยทำให้ เขาภายในจีนเองนะครับมันก็ยังมีอยู่อย่างมากมายเพราะว่าจีนเนี่ยมีทุนสำรองเนี่ยต้อง สามจุดสอง ล้านล้านเหรียญและฮ่องกงเองก็มีไม่ต่ำกว่าสี่สี่แสนล้านเหรียญไงฮะนะครับทุนสำรองฮ่องกงเรามีมากกว่าเราเกือบเท่าตัวนะฮะแต่ทั้งที่เป็นเขตปกครองเล็กนิดเดียวนะ จี ดี พี ก็เล็กกว่าไทยนะฮะนะครับฉะนั้นเห็นไหมนี่คือท่าทีการตั้งรับของจีนในขณะนี้นะฮะนะครับก็คือแปลวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะก็คือจะต้องทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นอะไรครับ เป็น safe haven แห่งใหม่แทนที่ ศูนย์กลางตลาดเงินตลาดทุนโลกที่ เคยเป็น safe haven แต่หลายๆแห่งทำท่าจะเป็นอะไรครับ ทำท่าจะเป็น dangerous hell ใช่ไหมครับนะ
เหวนรกครับ
นะ ตอนนี้ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าคุณเป็นแดงไม่ใช่
ครับ ครับ
safe haven แล้วแน่ๆคุณเริ่มกลายเป็น
ครับ
dangerous haven ก็คือ
อืม
แหล่งพักพิงที่เริ่มเป็นอันตราย
อันตราย
ฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิด safe haven แห่งใหม่ไงจะได้ safe haven แห่งใหม่มันจะเกิดขึ้นที่ไหนครับผมว่ามันล้วนแล้วแต่จะมีโอกาสเกิดขึ้นมากในในแถวเอเชียนะครับ
อืมครับครับ
ให้จับตาดูกันไปต่อไปนะครับนะ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องคุยกงต้องจับตาผมก็ไปดูกราฟนะฮะกราฟหุ้นของระหว่าง NASDAQ กับของฮั่งเส็งเนี่ยก็เรียกว่ามันไม่เหมือนกันฮะมันแดงไม่เหมือนกันอีกอีกฝ่ายหนึ่งเขียวอีกฝ่ายหนึ่งแดงนะฮะก็เป็นเรื่องที่คงต้องติดตามนะฮะ